สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมป้องจากช่อง RawgerGames นะครับ จากคราวที่แล้วที่ผมทำคลิปวิดีโอวิธีการปลดล็อกการเช็คค่า ไอ วี นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการหา Pokemon Shiny กันครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Pokemon Shiny คืออะไรนะครับ Pokemon Shiny นะครับ คือ Pokemon ที่มีสีเพี้ยนไปจากสีปกตินะครับ เช่นน้องพาวมอนของผมนะครับ สีปกติจะเป็นสีส้มนะครับ แต่หากเป็นสี shiny นะครับ จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยครับ เผื่อใครจับ Pokemon มาเยอะๆแล้วไม่รู้ว่าเป็น shiny ไหมนะครับ จะมีวิธีสังเกตดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สีของ Pokemon นะครับ มันจะเพี้ยนไปจากตัวปกตินะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ว่า shiny สีอะไรนะครับ บางตัว shiny ก็เปลี่ยนน้อยมากครับ อาจจะสีซีดไปนิดเดียว หรืออาจจะเปลี่ยนแค่บางจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็มาดูวิธีที่สองนะครับ เวลาเข้าฉากต่อสู้เนี่ย หากเข้าฉากต่อสู้แล้วมีดาวขึ้นนะครับ ก็จะเป็น shiny นะครับ อ่า ดาวจะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นดาววิ้งวิ้งนะครับ ตัว shiny ทุกตัวเนี่ย เวลาเวลาเราเข้าฉากต่อสู้ไป หรือเวลาเราปาบอลออกมาเนี่ยครับ จะมีดาวแบบนี้เลยครับ แล้วถ้าเราจับมาแล้วเราก็ยังไม่มั่นใจ เราไม่ค่อยอาจจะไม่ได้เอามาเล่นเนี่ย อาจจะดองไว้ในกล่องเนี่ย อ่า เราก็จะมีวิธีเช็คแบบนี้ครับ ให้มาดูที่ อ่า ตัวรายละเอียดของน้องนะครับ ให้สังเกตดูตรงด้านล่างตรงกลางนะครับ จะมีดาวสีขาวอยู่นะครับ หากเป็น shiny ก็จะมีดาวสีขาวแบบนี้ หากไม่เป็น shiny ก็จะไม่มีอะไรเลยครับ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้ครับ นี่ ถ้าเป็น shiny จะมีดาวสีขาวนะครับ อ่า หรือคุณเข้าไปที่ box ก็ได้ครับ เข้าไปที่บล็อกให้ดูบนขวานะครับ ด้านหลังชื่อนะครับ จะมีดาวสีขาวเช่นเดียวกันครับ หากไม่เป็นก็จะไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีหา Pokemon Shiny นะครับ โดยหลักๆผมจะพูดถึงวิธีหาสองวิธีนะครับ อ่า วิธีที่หนึ่งนะครับ หาจาก Pokemon ป่าครับ ง่ายๆคือเวลาเราเดินเนี่ย เวลาเราเดินป่าหรือเราเช็ค Pokemon เนี่ย หากเป็น Pokemon Shiny เนี่ย บางตัวจะสีเพี้ยนไปจากปกตินะครับ บางตัวเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึง แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจเนี่ย ให้เดินชนเข้าไปเลยนะครับ หากเดินชนแล้วมีดาวขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนั้นแหละครับคือ shiny อ่า อัตราการเจอ shiny ป่าเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่พันเก้าสิบหกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมี shiny Charm นะครับ อัตราการเจอเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งต่อหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าจุดหกเจ็ดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากหาง่ายกว่านี้เหรอครับ คุณก็ต้องกินแซนด์วิชครับ แซนด์วิชที่มี buff ที่มีชื่อว่า Sparkling Power เท่านั้นนะครับ ก็จะเพิ่มอัตราการเจอ shiny เราเป็นหนึ่งต่อหกร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์สาม ครับ โดยสูตรการทำแซนด์วิชนี้เนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับสำหรับการหา shiny ป่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการหา shiny จากการฟักไข่ครับ โดยวิธีการฟักไข่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำว่าอย่างละเอียดอีกทีนะครับ วันนี้ผมอยากแนะนำแต่วิธีการหา shiny อย่างเดียวก่อนนะครับ อ่า มาฟังการหา shiny การฟักไข่ก่อนนะครับ การฟักไข่คือการเอา Pokemon สองตัวมาผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วเราจะได้ไข่มานะครับ โดยวิธีนี้จะมีโอกาสเกิด shiny อยู่ที่หนึ่งต่อสี่พันเก้าสิบหก เช่นเดียวกันครับ แต่จะมีวิธีช่วยเพิ่มอัตราการเจออยู่นะครับ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่า masuda method ครับ หรือวิธีของคุณมาสุดะนั่นเอง อ่า โดย masuda method น่ะคือการผสมพันธุ์กับ Pokemon ที่ต่างโซนกันนะครับ หรือต่างภาษากันนะครับ จะมีโอกาสออก shiny ง่ายกว่า Pokemon ที่ผสมพันธุ์อยู่ที่อยู่โซนเดียวกันนะครับ อ่า อาจเกิดอยู่ที่หนึ่งต่อหกร้อยแปดสิบสามนะครับ ส่วนวิธีการดูโซนนะครับ อ่า ให้เราเข้าไปที่ อ่า box นะครับ ให้ดูให้สังเกตท้ายชื่อนะครับ อย่างตัวเหมียวสกาลาด้าของผมตัวนี้จะเป็น เจ พี เอ็น นะครับ ก็คือโซนญี่ปุ่นนะครับ หากข้างหลังไม่มีเลยเนี่ย มันก็คือตัวที่เราจับมาจากในเกมนะครับ จับในเกมของเราเองนะครับ ก็จะไม่มีขึ้นนะครับ แต่ว่าอ่าจริงๆแล้วโซนตัวนี้มันจะเป็นโซนอังกฤษนะครับ เพราะผมเล่นเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ถ้าเรา trade ให้เพื่อนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็จะเป็น อี เอ็น จี แบบนี้ครับ อ่า นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมีโซนต่างๆอยู่ อ่า พวกโซนพวกนี้มันจะเป็นขึ้นอยู่กับภาษาที่เราเลือกตอนเข้าเกมและครั้งแรกเลยครับ จะมีเลือกภาษานะครับ อ่า อ่ะ มาต่อเรื่อง masuda method กันต่อนะครับ คือการเอาสองตัวมาผสมพันธุ์กันใช่ไหมครับ ก็คือ อ่า อย่างเช่นของผมอยู่โซนอังกฤษใช่ไหมครับ ผมก็เอาตัวอังกฤษเนี่ยผสมกับต่างประเทศ เช่นตัวเมื่อกี้ที่เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมครับ อ่า ผมก็อาจจะเอา อ่า เมตามอน เอาโซนผม แล้วก็ไปเอา อ่า ของตัวเมื่อกี้สกาลาด้าโซนญี่ปุ่นมาผสมกัน ก็จะมีโอกาสออก shiny ถึงหกร้อยแปดสิบสามนะครับ นี่หนึ่งต่อหกร้อยแปดสิบสามนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณมี shiny charm ด้วยล่ะ ก็จะเป็นหนึ่งต่อห้าร้อยสิบสองครับ อ่า ง่ายเลยใช่ไหมครับ ทีนี้พอมี shiny charm มา พอมี masuda method มาเนี่ย ผมว่าวิธีการฟักไข่เนี่ยก็จะง่ายไปเลยทีเดียว แต่ก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดวงคุณด้วย <laughs> อย่างผมเนี่ยฟักไข่ทุกวันแล้วก็พยายามหาอยู่จากการฟักไข่ก็ก็ออกยากอยู่นะครับ อ่า แล้วก็จริงๆมันมีวิธีการหาจากการตี raid ด้วยนะครับ แต่ว่าการตี raid อ่ะผมว่ามันค่อนข้างยาก เพราะเราก็ไม่รู้ว่า raid มันจะเป็นตัวอะไรนะครับ และแถมก็เจอน้อยด้วย ตีทีละตัวอะไรเงี้ยกว่าจะได้ครับ แต่ว่าก็มีคนที่ตี raid แล้วได้มาเหมือนกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหา Pokemon Shiny นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้นะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทำคลิปอธิบายให้อีกนะครับ ผมจะมีไลฟ์หา shiny จากการฟักไข่นะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ อ่า ผมจะไลฟ์ประมาณ สองทุ่มถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ